คนส่วนใหญ่ต้องรู้ นะคุณจำเป็นจะต้องรู้ความลับเหล่านี้ไป ประโยคหนึ่งที่โรเบิร์ต คิโยซากิบอกเอาไว้ว่า เหตุผลหนึ่งที่เขารวยเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเงินทำงานยังไง เขารู้ว่าเงินทำงานยังไง พอเขารู้ว่าเงินทำงานยังไงเนี่ยเขาจะรู้วิธีการเอาไปลงทุนเอาไปสร้างรายได้เอาไปทุกอย่างในการจัดการปัญหาชีวิตของเขา เขาจะรู้ว่าตัวไหนจ่ายไปแล้ว มันมีมูลค่ากลับมาให้เขา และอีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะรวย คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องการเงิน นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าผมมารีวิวให้คุณ เพราะว่าผมเองก็อ่านเหมือนกัน ตอนนี้ผมอ่านอยู่ประมาณ 3-4 เล่มนะครับในหนังสือเรื่องการเงินเนี่ยนะครับใครอยากจะเรียนรู้เรื่องไหนคุณก็แคปหน้าจอไปแล้วกันนะครับแต่นะครับมีเฉพาะเล่มนี้ที่ผมจะมารีวิวให้คุณในตอนนี้ เพราะว่าผมอ่านแล้วมันรู้สึกว่า คนส่วนใหญ่ต้องรู้นะครับคุณจำเป็นจะต้องรู้ความลับเหล่านี้ไปนะครับอย่าลืมกด save คลิปนี้เอาไว้นะครับหรือว่าปัดขวาจิ้มไปที่ลิงก์แล้วปัดไปที่ช่องแดง ผมจะโพสต์รีวิวหนังสือเล่มนั้นนะครับตอนละประมาณ 10 นาทีนะครับใครที่แบบอยากจะไปฟังเพลินๆเป็นพอดแคสต์นะครับคุณก็ไปฟังได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเอาไปอ่านเองคุณก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลย